สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุภทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับซองสายฝนสาวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมื้อนี้สายฝนยังอยู่เพชรบูรณ์อยู่เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาหลังจากเฮากินข้าวอย่างเรียบร้อยเฮาก็สิไปเที่ยวกันทุกคนเลยเดี๋ยวเบิ่งว่าอ้ายกับเอื้อยเพิ่นสิพาไปไสแต่ว่าได้ยินว่าสิพาไปเขาค้อประมาณนี้แหละถ้าเบิ่งนำกันทุกคนกับเจ้าแฝดนะ อ้าวโอ้โห ไปแล้วพุ่น แฝดน้อยใส่คู่กันตลอด ไปครับใครจะนั่งกับน้า
นั่งกับแม่คน
ไปกันครับไปกัน ไหนลองทำสิไปกัน
เปิดอันนั้นเลยเปิดสวิตเลย
ไปกัน
เอาอีเปิดสะได้ห้ามแล้ว
ไปกัน ไปกัน
โอ้
ขี้หมู
น้องไม่มาทมเอาเองก็บอเอาขึ้นดีๆเอาถ่ายรูปกับอัน ถ่ายถ่ายรูปกับ
มามา ถ่ายคลิป
อืม
เอาหอมแก้มแม่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทุกคนไปไซก็คุณแม่
ไปเขาค้อ
ไปเที่ยวเขาค้อทุกคนสายฝนกะบ่เคยไปยักเธอ
เขียนด้วยเขียนด้วย ให้แม่นับก่อนนะค่อยหอม
แม่เคยไปกี่ครั้งแล้ว
แม่ไปหลายครั้งแล้ว
ไปหลายครั้งแล้วเพราะว่าอยู่ที่นี่
เขาค้อ
<laughs> สวยมาก
วัดผาซ่อนแก้วเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆ
เอาพี่หมูพี่หมูก็
งาม
สวยมากเลยทุกคนสายฝนเพิ่งมาเคยมาครั้งแรก บรรยากาศดีมากอยากอยู่ที่นี่เลยอะ <laughs> นะ
อืมมาอยู่เลยค่ะ
ยัง
เป็นมหาเศรษฐี
บรรยากาศโคตรดีไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยร้อน
ที่ไหนก็ไม่เหมือนเพชรบูรณ์หรอกบรรยากาศ
ใช่ ฝนตกเมื่อคืนด้วยหนูหลับสบายเลย ไม่รู้หลับตอนไหนเนาะ เมษาหลับตอนไหนอะ
เอาไหม
พากันนอนคุณนันทีละหางแม่ไปแอบเบิงอยู่
ไม่รู้ เออ
ย่านไป
หอมแก้มแม่หอมกันนะหอม
ย่านเมษามันห่มผ้า
เมษา เมษานอนดิ้น
นั่นหรอก
สองสาม
อืม
ตื่นมาเห็นเท้าเกือบจะโดนหน้าแล้วนะ
ก่อน
เมษานอนดิ้น
แช่ไว้มาแช่ น้องแช่ไว้
หัวไปทางหนึ่ง
อ่า
ตีนไปทางหนึ่งเมษา
เอ้ยสิฟรีจังวะบอกแกจะได้ก็เฮ็ด้เบิด
ไอ
คักเนาะคักเนาะ
น่ารักนะ ปวดหอมแก้มแม่ประสอง
หัวจ้ะ เออ
อ่าดูฟันดิ
เออ วะวะโอ
เอ้้ย
เมนบ่หอมก็หอมคือเฮือสิน้อย
แม่หันมาหันมา
ไม่ยังไม่ใหญ่
ไม่อยากกินน้ำ
อร่อย
อร่อยไหม
ไอ้แก้วก็ไม่ได้แหก
ขี้หมูอร่อยไหม
อันนี้ก็สองร้อยกว่าแล้ว
พุ่งเข้าไปพุ่งแยก
เฮ็ดอย่างเนาะ คิด
รับรับครับ
<laughs>
ไหน สูงสูงอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็น ไปทุกคนไปกัน อะไรนะครับ จุงมือ
ไป หากระจก
ที่ห้องน้ำ ไปทุกคนไปขึ้นสกายวอล์ก โอ้ สูงอยู่นะ อ่าวิวนี้ <laughs> ไปค่ะ
ไอ้ไปขึ้นควยไป หีบควยกระทิงนะวะ
นู่นฝั่งโน้น จะเอ
ไปไหนไปไหนอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง
อ้าย วิ่งเล่นกันเหรอ หันหน้ามาหน่อยครับ ยิ้มยิ้ม จะเอ สวยไหม
ยายให้เอา โอ้ จะคาเด้อ ถ่ายรูปเลย หนึ่งสอง
ไอเสียงอย่างนี้
อย่าบังกล้องกันไหมเว้ย
เสียยืดตัวขึ้นลูก
เออยืดกันอ่าหนึ่งสองสาม เออ
มันบ่แม่นพี่ตู
อีตูม่วงเหรอ ไปครับเด็กๆ ไป โอ้เสียงรถไฟ
มันนี่มันนู่นอย่าง
ไปไหน ไฟเหรอ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่มาตามพ่อไม่ไม่ไม่มาตามพ่อแล้วพ่อถ่ายรูปให้
พ่อจะถ่ายรูปให้
ไปเดินหลังกล้องพ่อ ไม่มาไม่มา
ให้ดูเอาเดี๋ยวมันล้ม
ลาบูบู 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 อีเจ๊กก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกลงไปนะ
ลาบู ไอ้เด็ก
โกงอยู่นะ
ลาบูบู ตัวอะไรอะที่ เราต้องขึ้นไปจริงๆอ่ะ
ใช่
ชิงช้า ชิงช้า หมา จริงๆนะ
ไปไหมคะขึ้น
แต่จนติ๊กติ๊ก
แป๊บนึงนะ
ติ๊กเลย
พ่อแก่แล้ว
อ้าว
พ่อแก่แล้ว
แล้วผมเคยเดินขึ้นนี้ไหม
ไม่เคยอ่ะ
จะเป็นลมแล้ว
ก็ไม่ได้มีอะไร ที่ว่าจะเป็นกระจก เนี่ยที่ว่าจะเป็นกระจก
เอาไม่เป็นกระจกไหมวะอยู่ฟังใหญ่ๆวะ ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นกระจกอ่ะ
ไปครับ
โทรศัพท์ไป
กระ
คนไหนไม่ไปก็ได้อายุถ่ายรูปก่อนจะจับเอาแม่
กระจกอยู่บนนู้น
ถ่ายตรงนี้เหรอ
จับเอา
อันนี้มันเป็นหญ้ารั้วกระจกอยู่
เออ มันไม่เป็นอะไรหรอก
ดูข้างๆมันจะปลอดภัยเลย
อุ้ยแต่ข้างๆนะเด็กตกลงได้เลยนะเนี่ย
ตึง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 
เออมันไม่ตกหรอก
ตึงตึงตึง ตึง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  ตึงตึง
ให้เด็กมาหรอกนะเพื่อนน่ะ
แป๊บนึงนะ เอาระวังนะเมษา
สา สาให้นาจับเอา
จ๋าจับดีๆมาลูกมา
ไม่ใช่ว่าเรากลัวแหม
ถ้ามองนั่งล่างมองบน
ลูกมองบน
มองบนมองบน ให้ไปกันเลย
ตั้งกล้องไว้ดีกว่า
มองบนมองบนอย่ามองล่าง
จะเดินกลับมาเอายังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดินกลับมา
ได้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 
เดี๋ยวเมษาเดี๋ยวเราตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เกิน
ซาจับดีๆแล้วตกลงไปเนอะน้าก็หรอ น้าก็ไม่ไปหรอก
ไปเต้นตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ไม่มีใครไปเลยเหรอ โอ้
เสียเดี๋ยว
เดี๋ยว
กระดาษโอเค
ไปไปนี่นี่นี่
เอ้ยเดี๋ยวหนูไปเอง
ด้วย
โอ้มีแต่คนกลัวทุกคน ว้าย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยทุกคน เนี่ยเขาพากันร้องไห้แล้วทุกคน ชิวๆครับ สวยมาก
ไปอีกก็รับไปหาน้ำฝนเลย
น้ำมาแล้ว
เออฝนมาแล้ว
วิ่งไปแป๊บเดียว
มา มาพ่ออุ้มก็ได้มา
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง
ไปขี่อันนั้นกัน
ใครอะ น้องราเชนว่าอะไร
น้องนาทีติ้วแคบคืออย่าง
ระวังตกนะลูก
วันนี้ราเชนพามาที่ไหน
ระวังอย่าวิ่งราเชนบอกว่าอย่าวิ่งนะ
ฮะ พอแล้วเหรอ
มันก็มาฮอดหรอก
แม่มา เข้ากล้อง เป็นวิดีโอ สวยมาก
ตก
ใช่
อย่าเก่งแฮงอย่าเก่งแฮง
ไปกับเด็ก
เดินทางขึ้น
ๆ โอเคค่ะ โอ้ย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 
โอ้ยบกระบวน
แม่สาพี่ขอขึ้นหน่อยนิดนึง พี่อยากถ่ายคลิปแป๊บนึง
บวนเลย
นั่งไหมพี่แนม
มามาเข้ากล้อง
มา นั่งตักครับ มา เชน เชนครับ มานั่งตักแม่แนม ชิงช้าจะไม่ขาดแล้วนี่ ไป เชน
ไม่ใช่
ไปแล้วนะขี้หมูไปแล้วนะ ขึ้นไหม
ไม่ไม่ไปมันจะตกอันนั้นน่ะ มาขึ้นมาขึ้นกับแม่นี่แม่จะเอาขึ้นเร็วๆเอาขาตั้งโทรศัพท์ไว้ให้นะเดี๋ยว
ไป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 นั่งตักก่อน
ขา อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปทุกคน ชิงช้าจะมาหงายวะเนี่ย มันจะจับผิดข้าง เฮ้
เดี๋ยวอ่ะ
ย บาย
โอ้ยฝนพี่จะอ้วก
ฮะ จอดจอด
พี่ห้านะ
ไม่ไหวแล้วติ
โอ้ย พี่เฮ็ดกระซอยอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ก็ได้
ไปลง
ลง
ลงครับ อยากตกไหม ผมสู้เอง
คะแนน
ไป
เอาอย่าไปโยกของนะฝน
โอ้ ขึ้นเหรอ ไปเขาไปแล้วนู่นน่ะ ปะปะปะไปกัน ไปครับ ไปครับขี้หมู ไป ไป ฮ่าร้อน
รู้จักไหมคะ
อุ้ย
ฉลาดไม่หมอนี่นะ
วิวตอนลงสวยอ่ะพี่แนม
ตามปกติเล็กหน่อยซ้ำนี่มันก็คิด
มันบ่รู้ข้ามหรอกเขาบอกมันเย็บไปแล้วนะเขารู้เคยหัก
ขามก็เหยียบตามคันตามคัน
เพราะว่ามันได้รถขาด นี่
หันหน้าไปเร็ว สาเข้ากล้องมันก็ยำมาไม่สา อยู่น้ำน้อง ไอ้ขึ้นน้ำไม่เซนแม่
ไอ้ที่หมูขึ้นคาบเลยเดี๋ยวพ่อให้ ครับ กลางข้าว
อ่ะโหหน้ามาพี่เชนเอาหน้าออกมา
กลางข้าว
หนึ่งสองสาม อ่าขี้หมูกอดไว้ขี้หมูเอาหน้าออกมา
เอาหน้าออกมา
โอ๊ย
ไม่อบให้กินหรอก
เริ่มหมดแล้วโอ้ยเนาะ เปื้อนเสื้อหมดแล้วดู
มึงจะให้เสื้อหนาเซนหนา